อามิตรพุทธ แสงสว่างแห่งเมตตาปัญญา ไม่มีที่สิ้นสุด ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การไลฟ์สดของมหาหิน ธรรมะของคนโง่ มหาหินนักบวชเซนนิกายฉับพลัน วันนี้ ค่ำคืนนี้ เป็นค่ำคืนวันพฤหัสบดี ที่แปด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า ณ ที่นี่ ไลฟ์สดจากสำนักสงฆ์พระธาตุภูผามน หมู่บ้าน ร่มฟ้าไทย หรือภูชี้ฟ้า ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย อาตมา มหาหิน ขอนำทุกท่าน มาพิจารณาดูแสงเทียน เทียนเล่มนี้ อุปมาอุปไมย เหมือนกับ ร่างกายของเรา เทียนเล่มนี้ มีรูป แต่ไม่มีนาม และไม่มีจิตวิญญาณครอง เทียน มีรูปเท่านั้น รูปของมัน ทุกท่านเห็น มีแสงสว่าง เปล่งออกมาจากมัน มันเผาไหม้ตนเอง และ มัน ก็จะ เล็กลงเล็กลง เสื่อมสลายไปเรื่อยๆ อาตมาอยากให้ทุกท่าน พิจารณา ด้วยการอุปมาอุปไมย โดยใช้กรรมฐานเป็นเทียนที่จุดแล้วเล่มนี้ เราต่างจากเทียนเล่มนี้ก็เพียงแต่ว่า เรามีนาม หรือใจ และเราก็มีจิตวิญญาณครอง แต่รูป หรือร่างกายนั้น เรา เหมือนกับมัน เทียนเล่มนี้ประกอบขึ้นมาจากดินน้ำไฟลมเหมือนเช่นเดียวกับรูปที่เรามี ร่างกายของเรา วันนี้มาพิจารณาในเรื่องรูป รูปขันธ์ ดินน้ำไฟลม เทียนเล่มนี้ ถูกจุดขึ้น มันจุดขึ้นได้ก็เพราะมี ความร้อน และ มันก็มีอากาศคือธาตุลม หรือ ภาษาทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าออกซิเจน ปราศจากออกซิเจนแล้ว มันไม่สามารถเผาไหม้ได้ นี่คือธาตุลมของมัน ธาตุไฟก็คือความร้อน มันผลิตความร้อน และมันผลิตแสงสว่าง เป็นธาตุไฟ มันผลิตออกมาเป็นความร้อน เห็นไหม มันร้อน อาตมาเอามือเข้าไปใกล้มัน มันก็ร้อน แล้วมันให้แสงสว่าง นั่นแหละคือพลังงานที่มันออกมา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีธาตุน้ำอยู่ ถ้าทุกท่านเห็นมันก็จะมีน้ำตาเทียนอยู่ นะ อยู่ในนี้น้ำตาเทียน แล้วธาตุดินมันของมันก็คือกำมะถัน หรือว่า ขี้ผึ้งนะ ขี้ผึ้ง คนไทยเรียกว่าขี้ผึ้ง ก็คือธาตุดินกำมะถันของมัน มันประกอบด้วยดินน้ำไฟลมอย่างนี้ และตอนนี้ มันกำลังจะอยู่ในวัฏฏะ ของการ ดำรงอยู่ของมัน มันดำรงอยู่ทุกท่านลองดูสิ ว่ารูปของมันมันมีเปลวไฟ มันให้แสงสว่าง และมันให้ความร้อน ให้ความร้อน เหมือนเช่นเรา เราสูดเอาออกซิเจนคืออากาศ คือธาตุลม เราไม่ต้องการคาร์บอนไดออกไซด์ ถ้าคาร์บอนไดออกไซด์ เทียนจะดับ อากาศเสีย เราต้องการอากาศดีคือออกซิเจน คือการสูดหายใจเข้า เหมือนเดียวเหมือนเดียวกันกับเช่นกับเทียนนี้ ที่มันเผาไหม้ออกซิเจน มันใช้ออกซิเจนในการเผาไหม้ เราต้องการออกซิเจนในการเผาไหม้ของเราเหมือนกัน ทุกท่านลองจับดูที่หน้าอกหรือที่เนื้อตัวของทุกท่าน มันจะมีอุณหภูมิมีความร้อน นั่นแหละคือธาตุไฟ เช่นเดียวกันมันผลิตความร้อน เทียนเนี่ย และเราก็ผลิตความร้อนคือธาตุไฟอยู่ในตัว ปราศจากธาตุไฟหรือความร้อนในตัวนี้แล้ว เราก็หาดำรงอยู่ได้ไหม และอีกอย่างหนึ่ง มันให้แสงสว่าง เรามีแสงสว่างไหม แสงสว่างนั้นเปรียบเสมือนปัญญาหรือญาณ เรารู้อะไรเกี่ยวกับเทียนเล่มนี้ เทียนมันยังให้แสงสว่าง ให้ประโยชน์ ให้ประโยชน์แก่พวกเรา คือให้แสงสว่าง เราก็จะต้องมีแสงสว่างของเรา ก็คือญาณ ก็คือปัญญา เราจะต้องรู้ถึงการดำรงอยู่ของรูปขันธ์ของเรา รูปขันธ์นี้ก็เหมือนเทียนนี้ เราก็เผาไหม้ออกซิเจนเหมือนเช่นเดียวกับมัน เราใช้ออกซิเจนเหมือนเช่นเดียวกับมัน แล้วมันก็ผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ มันมีควันขึ้น ถ้าทุกท่านซูมใกล้ๆจะเห็นควัน นั่นแหละคือคาร์บอนไดออกไซด์ เราก็เช่นกัน เราหายใจออก หลังจากเผาผลาญสิ่งต่างๆในร่างกายแล้ว เราก็ผ่อนลมหายใจออกมา เราผลิตคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนเช่นเดียวกับมัน เราผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ เทียนเล่มนี้ก็ผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ และให้ความร้อนออกมา เราก็ได้ความร้อนก็คืออุณหภูมิในร่างกายของเรา มันเผาไหม้ตัวของมันเองที่มีน้ำแล้วก็มีดิน น้ำนี้มันมีน้ำตาเทียนอยู่ มันประกอบขึ้นมา เขาปั้นกันขึ้นมา ใช้ธาตุดินนั่นก็คือกำมะถัน หรือเอ่อเราเรียกกันว่าขี้ผึ้ง แล้วก็มันมีก็ไส้เทียนเป็นด้ายนะ เป็นไส้เทียน เพื่อจะจุดติดแล้วก็เผาไหม้กำมะถันนั้น เผาไหม้ขี้ผึ้งนั้น นั่นก็คือเปรียบเสมือนร่างกายของเรา ร่างกายของเราก็เสื่อมไปเสื่อมไปเหมือนเช่นเดียวเดียวกับเทียนนี้ เทียนนี้มันก็เผาไหม้ตัวมันเอง แล้วมันก็จะมอดลงมอดลง มันก็จะสั้นลงหดลงหดลง เหมือนเช่นเดียวกับร่างกายรูปขันธ์ของเรา เรา ก็จะเสื่อมลงเสื่อมลง เหี่ยวลงเหี่ยวลง เหมือนเช่นเดียวกับเทียนนี้ แล้ว จำภาพมันไว้ เทียน มีเปลวไฟ แล้วก็มีตัวเทียนมีไส้เทียน เช่นเดียวกับรูปประขันธ์ของเรา มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีอาการครบสามสิบสองอวัยวะนั้น เช่นเดียวกัน กับเทียนนี้ ในช้าทุกท่านก็เดาได้นะคาดการได้ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ เทียนมันก็จะดับเพราะมันไม่มีเชื้อให้เผาไหม้แล้ว มันไม่มีขี้ผึ้งไส้เทียนมันก็จะโดนเผาไป หมดไปหมดไปเหมือนเช่นเดียวกับรูปขันธ์ของเรา ไม่ต่างกันเลย รูปร่างกายนี้ก็เหมือนกับเทียนเล่มนี้ จงมองมันดู จงมองดูมันดูว่า มันไม่ต่างอะไรกับเรา เราก็ไม่ต่างอะไรจากมัน แต่มันไม่ได้หายไปไหน ขี้ผึ้ง ที่มันโดนเผาไหม้ น้ำตาเทียนที่มัน รินอยู่นี่นะมันก็ระเหยขึ้น มันตัวขี้ผึ้งมันก็ระเหิด มันไม่ได้หายไปไหนมันก็อยู่ในโลกใบนี้ มันก็กลายเป็นมันเปลี่ยนรูปไปแค่นั้นเอง มันเปลี่ยนรูปไปเป็นน้ำตาเทียนเปลี่ยนรูปเป็นไอน้ำ ตัวขี้ผึ้งมันระเหิดออกไปก็กลายเป็นอากาศธาตุ มันไม่ได้หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนรูป ตัวเราเองก็เช่นกัน ตัวของเราเองรูปขันธ์ของเรา ก็เช่นเดียวกัน มันไม่ได้หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูป คนที่นอนตายอยู่ใน คนที่นอนอยู่ ในโลงศพนั้นมันก็แค่เปลี่ยนรูป ธาตุลม มันหมดไปมันก็อยู่ในชั้นบรรยากาศลมมันไม่มันไม่มีแล้ว ธาตุไฟความอบอุ่นของร่างกายมันก็ ระเหยมันก็โปรยเจือปนอยู่กับอากาศธาตุอยู่ในโลก น้ำน้ำเลือดน้ำหนอง มันก็จะระเหยเมื่อโดนเผาขึ้นกองเมรุเผาแล้วมันก็ ระเหยเป็น เหมือนเช่นเดียวกับน้ำตาเทียนนี้ก็ระเหยออกไปแต่มันไม่ได้หายไปไหนมันแค่เปลี่ยนรูป การประกอบกันขึ้นมาของเทียนนี้มันจะสั้นลงสั้นลงเสื่อมลงเสื่อมลงและสูญสลายไปในที่สุด เช่นเดียวกันกับ ร่างกายที่เป็นธาตุดินของเราที่เป็นก้อนแข็งกระดูกเนื้อเริ่มจากหนังก่อนมันก็จะลอกโดนไฟเผา เนื้อมันก็จะโดนไฟเผา ก็จะแห้งกรัง แล้วก็หมดไป มันไม่ได้หายไปไหน มันก็อยู่ในโลกนี้ มันเปลี่ยนเป็นอากาศธาตุ เป็นธาตุอยู่ในโลกนี้ อยู่ในโลกนี้ไม่ได้หายไปไหน นี่คือรูปประขันธ์ เทียนก็มีรูปประขันธ์ เพียงแต่ว่ามันไม่มีจิตวิญญาณ และมันไม่มีนาม นามก็คือมโน มันไม่มีใจ และมันไม่มีจิตวิญญาณ แต่ของเรานะมี แต่รูปประขันธ์มันก็ไม่ต่างอะไรกับเรา รูปของมันก็ไม่ต่างกับรูปของเรา เราถ้าไม่เราไม่มีรูปเราก็ไม่มีนาม นามของเราก็คือสมองเนี่ย อยู่ในสมอง มันอาศัยสมองอยู่ รูปเราตายแล้วนะ ร่างกายตายแล้ว เสื่อมสลาย สมองก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย นามก็อาศัยอะไรอยู่ไม่ได้แล้ว มันก็สลายสลายไป มันก็สูญสลายไป แต่มันไม่ได้หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนรูป เช่นเดียวกับรูปประขันธ์ของเรา มันก็แค่เปลี่ยนรูป ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เรายังมีชีวิตอยู่ แต่ว่า ฝน ผม ขน เล็บ หนัง มันงอกมาแล้วมันก็หลุดไป เราตัดมัน บางทีมันก็ร่วงไป แต่ชีวิตเรายังอยู่ เห็นไหม ผมขนเล็บฟันหนัง มันก็เปรียบเหมือนรูป แล้วมันเป็นเราหรือเปล่า มันใช่ มันเคยเป็นเรา อย่างผิวหนังกำพร้าเนี่ยมันเคยเป็นเรา เรามีเวทนา แต่เมื่อมันหลุดออกมา มันกลายเป็นขี้ไคล เวทนาไม่มี เราถูขี้ไคลอาบน้ำ มันก็ออกไป ผมขนเล็บขนนี่ก็หนวดของเรา ผู้หญิงอาจจะมีขนจักแร้หรือขนอย่างอื่นนั่นมันก็ขนเหมือนกัน มันก็งอกออกมายาวเรื่อยๆ ขนจมูก เส้นผม มันก็งอกออกมา ถ้าไม่ตัดมันมันก็ยาว อีกหน่อยมันก็ร่วง แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นสีขาว มันก็เสื่อมไป เช่นเดียวกัน เทียนนี้ก็เช่นเดียวกัน มันกำลังมอดลง มอดลง แต่ในขณะเดียวกันมันผลิตแสงสว่าง และมันผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ เช่นเดียวกับตัวเราเลย เช่นเดียวกับ รูปขันธ์ของเรา เห็นไหม แล้วมีอะไรเที่ยง รูปไม่มี รูปคือความว่าง รูปัง อนัตตา นี่คือ ในพระสูตร อนันตลักขณสูตรของเถรวาท เป็นบาลี แต่ถ้าเป็นมหายานมันเป็นสันสกฤต รูปังชุญญตา ชุญญตาก็คืออนัตตาเหมือนกัน เพียงแต่ใช้ภาษาต่างกัน สุญญตาก็ว่างเปล่า ไม่มีตัวไม่มีตน นี่ไง รูปังอนัตตา รูปังสุญญตา อันเดียวกัน ดูเทียนนี้ไว้เถอะ เพ่งดูมัน รูปขันธ์เราก็ไม่ต่างอะไรกับเทียนเล่มนี้ มันไม่ต่างเลยนะ ไม่ต่างกันเลย วันนี้ก็จะแปลกหน่อยนึงนะ อาตมาจะไม่ต้องมาเห็นหน้าอาตมาหรอกนะ ไม่ต้อง มาดูหน้าอาตมา หน้าของอาตมามันก็เป็นรูป เดี๋ยวมันก็เปลี่ยน มันก็เหี่ยว มัน มันก็เหมือนเทียนเล่มนี้ ไม่ต้อง นะ อย่างนี้อยากให้ดู การเผาไหม้ของเทียนนี่ มันก็เหมือนการดำรงอยู่ของเรา รูปขันธ์ของเราก็ดำรงอยู่อย่างนี้แหละ เหมือนเทียนเล่มนี้ ในไม่ช้ามันก็จะดับ แต่ สะกิดใจให้เราเข้าถึงจิต เทียนเล่มนี้ตอนนี้อยู่ใน อาสมอยู่ในกุฏิ ข้างนอกลมแรงมาก ถ้าเรียนเทียนเล่มนี้ไปอยู่ข้างนอกเนี่ย มันดับทันทีเลย เหมือนเช่นเดียวกันกับชีวิตของเรา รูปขันธ์ของเราดับทันที เมื่อเจออะไรเหมือนเช่นหนังลมพัด หรือทำให้ ออกซิเจนมันหายไป ความร้อนหายไป เทียนก็ดับ ชีวิตเราก็จะดับ เช่นเดียวกัน ไม่ต้องรอให้เทียนหมดไส้หรือหมดตัวของมัน เช่นเดียวกัน รูปขันธ์ของเรา ไม่ต้องรอให้เหี่ยวแห้งให้เสื่อมสลายไป แค่มีเหตุการณ์ รูปขันธ์ของเราร่างกายของเรา โดนบี้ก็แบน โดนแทงก็ทะลุ โดนอะไรอีกอะ มันก็เสื่อม มันก็หมดไปได้ เหมือนเช่นเดียวกับเทียน มันไม่จำเป็นต้องรอให้เทียนหมด เนื้อของขี้ผึ้งหรือว่าเทียนไส้ของมันไม่ต้องรอให้หมด เมื่อมันมีเหตุการณ์ปัจจัยจากภายนอก เช่นกับอาตมาเอามือปัดมันเนี่ย หรือเอาลมเป่าเนี่ย ลมปากเป่ามัน มันก็ดับ ชีวิตเราร่างกายของเรานะ รูปขันธ์เราก็ไม่ต่างอะไรกับเทียน เราโดนแทงก็ทะลุ โดนบี้ก็แบน เห็นไหม รูปขันธ์ รูปคือความว่าง รูปังสุญญตา รูปไม่ใช่ตัวตน รูปัง อนัตตา เห็นไหม เห็นหรือยัง อย่าได้ประมาท ขณะนี้เทียนมันยังให้แสงสว่าง มันผลิตแสงสว่าง ตัวเราเอง ยิ่งกว่าเทียน เหนือกว่าเทียน เพราะเรามีนามคือใจ และมีจิตวิญญาณครอง เทียนมันให้แสงสว่าง แต่ตัวเราอ่ะให้แสงสว่างกับตัวเองบ้างไหม แสงสว่างนั้นก็เปรียบเสมือนปัญญา ปัญญาปฏิโป ปัญญาเปรียบได้กับแสงสว่าง ตัวเราส่องแสงให้ตัวเองไหม ส่องแสงสว่างให้ตัวเองหรือยัง ตัวเราส่องแสงเพื่อตัวเราเองบ้างไหม ตัวเราส่องแสงเพื่อตัวเราเองบ้างไหม นั่นคือปัญญา อาตมาก็วันนี้ไลฟ์สดก็มีอุปกรณ์ เห็นไหมว่า ลมแรงมากข้างนอก วันนี้อากาศหนาวลงเย็นลงไปอีก ข้างนอก เก้าองศา ที่ภูชี้ฟ้าอย่างนี้ ข้างในอาตมาหลบมาในอาสมในกุฏินี่ ก็ยังมี สายลมลัดลอดเข้ามาทำให้เปลวเทียนมัน อาตมาก็จะเริ่มเป็นหวัดละนะ ตอนนี้เริ่มคัดจมูก อากาศหนาวจริงๆเนี่ยมันมันเปลี่ยนไว นี่แหละ เห็นไหมมันก็เหมือนเทียน ถ้าอาตมาป่วย เป็นไข้ มันก็เหมือนเทียนที่มันแบบสีแสงมันหลีๆ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันสามารถดับไปได้ทันที อาตมาก็เช่นเดียวกัน พวกเราก็เช่นเดียวกัน อย่าได้ประมาท จงส่องแสงเพื่อตนเอง เหมือนเทียนเล่มนี้ ส่องแสงนั่นก็คือปัญญา ส่องแสงสว่างให้ตนเอง ค้นหาปัญญา เดี๋ยวอาตมาขออนุญาตไปปิดหน้าต่าง แง้มไว้นิดหนึ่ง ปิดให้สนิท เดี๋ยวลมมันเข้า แล้วเทียนมันจะดับ แป๊บนึง เดี๋ยวมา เอาละ ขออภัยกลับมาแล้ว ก็ตอนนี้ ขอให้พวกเราใช้แสงเทียนนี้ ให้เป็นเหมือน ปัญญา ปัญญาของเรา ปัญญาก็คือแสงสว่างที่จะนำทาง จงกำหนด สมาธิ ปัญญาก็อยู่ในสมาธินั่นเอง กำหนด จิต ทำสมาธิ ก่อนที่เทียนมันจะดับลง ก่อนที่ชีวิตจะหาไม่ จะดับลง ปัญญานั้นแสงสว่างนั้นอยู่ในนี่แหละ อยู่ในสมาธิ เอาละอาตมา รู้สึกว่า จะเริ่มเป็นหวัดแล้ว ก็ขอยุติการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ฝากให้ทุกท่านเจริญสมาธิ เจริญภาวนา สติ ให้ดี ไฟมันเริ่มรับ แป๊บหนึ่ง เอาละอ่า เทียนดับไปแล้ว เทียนดับ ถ้าเปรียบดังรูปประขันธ์ของเราเราก็ ไม่มีแล้ว รูปก็สูญสลาย แสงสว่างก็หายไป แต่มันไม่ได้หายไปไหน ก็ วันนี้ก็ขอคือค่ำคืนนี้ก็ ขอ จบการ เล่าประสบการณ์ จิตโดยตรงให้ฟังโดยผ่าน เทียนเล่มนี้นะ เป็นสื่อ อุปมาอุปไมย ตอนนี้ใครมีปัญหา อยากจะถาม ก็เชิญ สอบถามได้นะก่อนจะจากกันไปสำหรับค่ำคืนนี้ อาตมาขออภัยด้วย ทีแรกตั้งใจจะไลฟ์สด ให้ครบชั่วโมง แต่อาการมันอากาศมันหนาวจริงๆนะ เริ่มเป็นหวัด ต้องดูแลตัวเองก่อนที่มันจะเป็นภาระหนักไปกว่านี้ ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันก็เป็นภาระหนักอยู่แล้ว ยิ่งไปเจ็บป่วย นะยิ่งไปเครียดคลัดกับมัน มันป่วยล้มป่วยขึ้นมามันก็เป็น ภาระหนักขึ้นไปอีก มีใครจะ สนทนาทักทายก็เชิญได้ ก่อนจะจากกันไปอาตมาก็จะให้พรเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เป็นขันทิเบตนะ เอามาลองเทียน เอาละถ้าไม่มีใครสอบถามอะไรแล้วก็ขอลาจากลากันไปเพียงแค่นี้นะ ขอลาเพียงแค่นี้สำหรับค่ำคืนนี้ อากาศเย็น เย็นไม่เท่าไหร่หรอกมันเปลี่ยนแปลงไวนะมันเขาเรียกว่า บรรยากาศสุดขั้วนะ extreme weather มันเปลี่ยนแปลงไว rapid เปลี่ยนแปลงไว ก็ เอาละ ได้เวลาแล้วนะไม่มีอะไรไม่มีใครถาม ไม่มี คำถามไม่มีคำ สนทนาก็ ขอลาเพียงแค่นี้ ก่อนจากกันไปนะ ก็ให้พรเหมือนเดิม ให้คำแนะนำกเตกเตภาระกเต ปาระสังกเตโพธิสวา กเตกเตปาระกเต ปาระสังกเตโพธิสวา กเตกเตปาระกเต ปาระสังคเตโพธิสวา ไปเถิดไป พวกเราข้ามไปยังฝั่งฟากโน้น ไปให้พ้นจากฝั่งนี้ ฝั่งโลกียะ มันทุกข์และทรมาน จงข้ามฝั่งไปยังฝั่งพระนิพพาน โลกุตระด้วยกัน อามิตรพุทธ แสงสว่างแห่งเมตตาปัญญา ไม่มีที่สิ้นสุด อามิตรพอ <coughs> เริ่มคัดจมูกนะ เริ่มจะเป็นหวัด ต้องดูแลตัวเองก่อนนะ ไม่เครียดคัดกับมัน ดูแลมัน ขันธ์ทั้งห้านี่ก็เปรียบเสมือนรถยนต์นะ เราก็ต้องดูแลมัน maintenance มัน ดูแลมัน ขับมันไปสู่ที่หมาย นั่นคือนิพพานนะ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน โยม